สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับฟ้าอีกแล้วนะคะ วันนี้มาทำคลิป random ให้เล่นสนุกสนุกกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อคลิป random ของเราคือ จะได้กลับมารักกันอีกไหมนะคะ คุณและเขาจะได้กลับมารักกันไหม ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ มาดูกันว่าคุณและเขาจะได้กลับมารักกันไหม จะได้กลับมารักกันไหมคะ Have patience ความอดทน ความอดทน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลกำลังทำงานให้คุณเนาะนะคะ สิ่งที่คุณอดทนรอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลกำลังทำงานเพื่อคุณอยู่เนาะ ให้คุณนะคะ เขาบอกว่าเอาเวลาไปโฟกัสสิ่งอื่น อย่างมีความสุขเทิน เอาเวลาไปทำอะไรก็ได้ที่มันมีความสุข ให้เวลามันผ่านไปแบบแบบมีความสุขอะนะคะ Appreciate this moment เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้อยากให้คุณเข้าใจนะคะ อยากให้คุณเข้าใจสถานการณ์ตอนนี้ด้วย มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องทำความเข้าใจ ต้องแบบโอเคนะ อ่า อาจจะช่วงนี้ถ้าใครมีแฟนต่างประเทศก็จะเข้าใจว่า เออ ช่วงนี้มันช่วงโควิดนะ ถ้าใครที่มีแฟนคนไทย ถ้าเขาไม่ได้มีปัญหาโควิดกระทบการงานของเขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีปัญหาต้องเข้าใจกันนะคะ อืม ต้อง คุณต้องแบบเข้าใจให้ลึกซึ้ง เข้าใจคนอื่นให้ลึกซึ้งอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจสถานการณ์ให้มันลึกซึ้งนะคะ Time เห็นไหม ทุกอย่างกำลัง อ่า คุณกำลังพยายามมากเกินไป จงให้เวลา บอกไม่ต้องพยายามอะไรมากเกินไป จงให้เวลานะคะ แปลว่าต้องมี คุณและเขาต้องมีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ต้องอดทนรอ ต้องเข้าใจ อืม ต้องอดทนรอ ต้องเข้าใจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลทำงานอยู่นะนะคะ ทำงานเพื่อคุณอยู่ เขาบอกว่าให้เอาเวลาไปทำอะไรก็ได้ที่มันเพิ่มความสุขให้กับชีวิต เวลามันจะผ่านไปเร็วกว่าการที่มานั่งจดจ่อนะนะคะ เพราะยังไงมันก็ยังไม่ถึงเวลา เออ เขาบอกประมาณนั้นนะ อืม Wedding คุณและเขาแต่งงานกันแล้วเหรอคะ หรือคนคนนี้เคยผ่านการแต่งงานหรือมีแผนที่จะแต่งงานกัน First อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแล้ว Wedding นะ ความสัมพันธ์ที่ คือเหมือนต้องมาเริ่มต้นจีบกันใหม่อะ มัน มันลึกซึ้งถึงขั้นแบบว่า โอ้โฮ เหมือนคู่แต่งงาน เหมือนการที่จะเป็นคู่ผัวเมีย อะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ แล้วมันแบบต้องมาเริ่มกันใหม่อะ Keep an open mind แค่คุณเปิดใจ โอ้ Worth waiting for เห็นไหม ว่ามันคุ้มค่ากับการรอคอย ไพ่ก็จะตามๆกันเนาะ ให้เวลาเขาหน่อยนะคะ ให้เวลากันและกัน Wedding ถ้าไม่ ถ้ายังไม่เคยแต่งงานกัน ก็ ก็มีแผนที่จะแต่งงานกันเนาะนะคะ Keep an open mind ค่ะ เปิดใจเนาะ ยอมรับในตัวกันและกันนะคะ ยอมรับว่าคู่ของคุณเป็นแบบนี้ เป็นอย่างนี้ This could be the one เขาคือคนที่ใช่แล้ว แล้วก็มันคุ้มค่ากับการรอคอยเนาะนะคะ มาดูกันต่อว่า energy ของคุณและเขาตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะ ได้กลับมาคุยกันบ้างหรือยัง ได้แบบปฏิสัมพันธ์กันบ้างหรือยัง อะไรอย่างนั้นนะคะ หรือว่าห่างกันไปแล้ว หรือว่าอะไรยังไง หรือว่ายังรอคอยอยู่เนาะ ให้ไพ่ช่วยบอกนะคะ ขอ energy ของคนที่เข้ามาดูแรนดอมนี้หน่อยนะคะ ห้าเหรียญห่างกันค่ะนะคะ มีเหมือนไม่มี คือถ้าไม่ได้ห่างกันแบบว่าไม่ได้คุยกันเลยก็มีเหมือนไม่มีอ่ะ เออ ไม่ค่อยมีเวลา โอ้โห เดทด้วย น่าจะจบแล้วแหละค่ะ นะ บางคนห่างกันนะคะ ความรู้สึกห่างเหิน แต่บางคนจบกันไปแล้วเนาะ Devil โอ้โห แต่ยังมีพลัง Devil อยู่นะ พลังยังตัดกันไม่ขาดนะ หรือว่าไปหลงสิ่งอื่น ไปลุ่มหลงสิ่งอื่นเหรอ ไปติดสิ่งอื่น ติดงานก็ได้นะคะ หนึ่งเหรียญ ติดงานติดภารกิจติดเงิน <laughs> ติดภาระ ห้าเหรียญน่ะ มีปัญหาเงินเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า คิงถือเหรียญ หรือไม่ก็ก็ติดปัญหาที่เขามีอีโก้ หรือถ้าไม่มีอีโก้ก็มีคน คนหนึ่งอยู่ หรือไม่เขาก็ยังหนักแน่นอยู่นะคะ อู้ สิบเหรียญเนี่ย เขายังหนักแน่นมั่นคงกับคุณอยู่เนาะนะคะ ยังตัดไม่ขาดหรอก ยังหนักแน่นมั่นคงกับคนที่เป็นครอบครัว เวดดิ้ง ขึ้นมาเนี่ย ฟ้ามองว่าถ้าคุณไม่แต่งงานกันแล้วอ่ะ คุณก็มีแผนที่จะแต่งงานกัน เพราะสิบเหรียญแล้วก็ เวดดิ้ง ขึ้นมานะ เขาแม้ว่าจะนิ่งเงียบนะนะคะ เป็นคนมี อ่า ราชาถือเหรียญเนี่ย มีอีโก้ นิ่งเงียบไม่ค่อยพูดหรืออะไรก็ตามเนาะนะคะ ฟ้ามองว่าเหมือนเขาถ้าไม่มีปัญหาเรื่องเงินนะ ที่จบกันก็มีปัญหาแบบธุรกิจ หรือถ้าไม่ได้มีปัญหาธุรกิจเลยก็เป็นปัญหา อ่า เดวิลอะเนาะนะคะ ปัญหาแบบสิ่งอื่น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ ทำตัวไม่น่ารักอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ แต่ว่ายังมีความรักและมั่นคงอยู่กับคนที่เป็นครอบครัวอยู่เนาะนะคะ เวดดิ้ง อืมฟ้าขอความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาในเวลานี้หน่อยค่ะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาใน โอ้ สิบดาบ เสียความรู้สึก หมดเรี่ยวแรง เสียความรู้สึก หมดหวัง โกหกหลอกลวง ความรู้สึกเหมือนโดนแทงข้างหลัง จะจาม ขอโทษค่ะ แต่ก็ไม่ไปไหน อืม ความรู้สึกเหมือน โอ้โห ดูดิ แบบโดนแทงข้างหลังอะนะ ก็ยังรอเขากลับมา เนี่ยแหละนะ ความรักเนาะ กลับมาเป็นเหมือนเดิม เห็นไหม กลับมาเป็นสิบถ้วย กลับมารักกันเหมือนเดิม คือจริงๆเขาไม่ได้ปล่อยคำว่าครอบครัว หรือไม่ได้ปล่อยสิ่งเดิมๆนะ นะคะ ไม่ได้ปล่อย เพียงอาจจะไปหลงผิดจบ เพราะว่าไปหลงผิด ไปทำอะไรผิดมา นะคะ เดวิล หรือถ้าไม่ติดเรื่องงานก็ติดภาระหนี้สินอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะคะ เออ อื ม ภาระหน้าที่ที่ต้องดูแล อะไรอย่างนั้นอ่ะ มันเหมือนเกี่ยวกับการเงินด้วยนะนะคะ อืม อ่า ฟ้าว่านะคุณน่ะ ต่อให้คุณเสียความรู้สึกกับการที่เขาโกหก โดนแทงข้างหลัง หรือทำอะไรลับหลัง ทำตัวไม่น่ารักอะไรอย่างนั้นนะ แต่ก็ยังอดทนรอให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะนะคะ อืม คุณและเขาอาจจะแตกต่างกันมากๆนะ ต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนหรือเปล่า เขาราศีพิจิกหรือเปล่านะคะ ราศีมังกรหรือเปล่า กุออกพฤษภกันมังกรเนาะ ธาตุดินนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อืม วันจันทร์ วันเสาร์ วันอังคาร ขอดูความรู้สึกของเขาในเวลานี้หน่อยค่ะ ความรู้สึกของเขาในเวลานี้ที่มีต่อคุณหน่อย Wheel of Fortune อยากกลับมาอยู่แล้วนะคะ รอวันกลับมา รอวันที่จะได้กลับมาเหมือนเดิม เสียใจ ร้องไห้ ร้องไห้ เสียใจนะ เสีย เสียใจ ยังคิดถึงอดีตที่ทำมันล้มลงไป เสียใจกับสิ่งที่มันล้มลงไป อยากเคลียร์ค่ะ หนึ่งดาบนะคะ รอโชคชะตา ขอโอกาส หนึ่งเหรียญ มา คือจริงๆต่างฝ่ายก็ เออ เขาก็รอที่จะขอโอกาสอยู่แล้วอะนะ เนี่ย อยากหน้ามึนกลับมาเลย The Fool นะคะ อยากเริ่มต้นใหม่แหละ อยากเสี่ยงอีกครั้ง อยากหน้ามึนกลับมาแบบ เพราะว่าเขาเป็นคนมีอีโก้นะ ถ้าติดตรงเนี้ยไม่ได้ติดเรื่องการเงิน ติดที่เขาไปมีความสัมพันธ์ใหม่ก็ติดที่อีโก้ของเขา หรือติดบางสิ่งบางอย่าง ฟ้ามองว่าถ้าไม่ห้าเหรียญเดทเนี่ยก็อาจจะแบบปัญหาการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะ นะคะ แล้วทำให้เขาต้องเหมือนคนที่รักศักดิ์ศรีอะ เหมือนต้องไปทำตัวเองให้ ให้พัฒนาขึ้นน่ะ ให้ ให้ ให้ยิ่งใหญ่ขึ้นน่ะ ถึงจะกลับมาได้อะไรอย่างนั้นน่ะนะ นะคะ เหมือน เขาอยากดูแล เขาอยากดูแลนะ แล้วเนี่ยเขาก็รอเวลานะคะ เขาก็เสียใจนะ อยากเคลียร์ อยากขอโอกาส อยากที่จะเสี่ยงอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าข้างหน้ามันอันตรายนะคะ ไม่ว่าการเริ่มต้นข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นยังไง เขาจะจุดจบของเขาจะเป็นอย่างไรนะ The Fool คือข้างหน้ามันคือหุบเหวเนาะ เขาจะตกลงไปในน้ำหรือตกลงไปแบบในก้อนหินตายอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อยากจะเสี่ยงอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากจะมามอบสิ่งดีๆ เห็นไหม ดอกไม้นะคะ หน้ามึนกลับมาแบบเออมึนๆกลับมานะคะ ดูว่ามันจะเป็นยังไงก็จะเสี่ยงอีกครั้งนึงอะไรอย่างนั้นนะเออนะนะคะ อืม ธาตุลมก็มากลุ่มมิถุนตุลธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนวันพฤหัสนะคะ มาดูกันตามคำถามเลย จะได้กลับมารักกันไหม คุณและเขาจะได้กลับมารักกันไหมคะ ช่วงนี้ฟ้าก็จะผุบผุบโผล่โผล่นะคะ <laughs> บางวันก็จะลงคลิปเดียวเนาะนะคะ บางทีก็หมดแรง ต่อค่ะ อืม Ten of Wands เหมือนยังมีอุปสรรคขวางกั้นอยู่ เขาเหมือนมี เหมือนมีภาระความรับผิดชอบเยอะมากเลยนะ King of Swords เนี่ย เขาก็เลยนิ่งๆมากๆ คนที่คนคบด้วยเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนหรือเปล่า หรือเป็นคนที่บ้างานมากๆนะคะ Five of Wands I Five of Swords King of Swords สามเหรียญ เหมือนที่เงียบไปห่างไปเนี่ย ฟ้ามองว่าเป็นเพราะเขาเหมือนไปสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ The Moon เจ็ดดาบ อ่ะ The Star เก้าเหรียญ เอ้ย ไม่ใช่เก้าดาบ Devil มาอีกแล้ว ตัดกันไม่ขาดหรอกนะ ฟ้ามองว่านะคะ Devil มาสองใบ อ่ะ Knight of Wands เดี๋ยวจะมีการเคลื่อนไหวจากเขา มีความเคลื่อนไหวจากเขาเนาะนะคะ เหมือนตอนนี้นะ เหมือนมีพลังบางสิ่งบางอย่าง The Star คือแรงอธิษฐาน การขอพรอะไรบางสิ่งบางอย่างมันไปกระทบเขานะคะ Nine of Swords เหมือนมีอะไรอยู่ในหัวเขา เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย ในตอนนี้มีพลังงานดึงดูด Devil ขึ้นมากับ Nine of Swords มันเหมือนมีพลังงานดึงดูด มีพลังงานบางสิ่งบางอย่างจากการ ฟ้ามองว่าไม่น่าจะเป็น อืม ไม่น่าจะเป็นพลังงานไม่ดีนะ พลังงาน The Star เป็นพลังงานที่ดีที่ส่งออกไปนะคะ แต่ว่าพอมันไปกระทบเขาเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่าคิดถึงแต่คุณ โหยหาแต่คุณ พิศวาสแต่คุณ แล้วมันจะมีการนะคะ Nine of Wands ขึ้นมา การเคลื่อนไหว การ take action เกิดขึ้นอย่างแน่นอนเนาะ จากเขานะคะ เพราะว่าเขาอะอยากที่จะขอโอกาสอยู่แล้ว อยากเริ่มต้นใหม่อยู่แล้ว อยากที่จะเสี่ยงอีกครั้งอยู่แล้ว ในใจของเขาเป็นอย่างนี้ ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณ มันเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ว่าด้วยภาระหน้าที่ด้วยอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องแบกรับมากมายมากๆอะค่ะ ตอนเนี้ยนะคะ Ten of Wands ขึ้นมา คือมันเหมือนมีอุปสรรค มีปัญหา หรือมีภาระหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาต้องแบกรับตัวคนเดียวหรือแบกรับหนักมากนะ เหมือนเขากำลัง King of Swords เนี่ยกำลังเคลียร์ปัญหานั้นนะ อย่างโห เหมือนคนต้องพยายามแล้วทำได้ค่ะ King of Swords เป็นคนที่ผ่านทุกอุปสรรคปัญหามาให้ได้เนาะนะคะ คือจง จง จงต้องห่างกันก่อนน่ะ เพื่อเขาที่จะไปสู้กับสิ่งที่เขาต้องแบกรับภาระอะไรหลายๆอย่างอะนะคะ นะ แล้วมองว่าจะได้กลับมาคุยกันแหละนะคะ จะได้กลับมาคุยกันแหละ มันมีความคิดถึงอยู่ตรงนั้น มีความกังวล มีความห่วงหาอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ไม่ได้พูด Seven of Swords เนี่ย มันอาจจะมีการส่องมองก็ได้นะคะ มีการแบบแอบอธิษฐานเนาะ แอบเฝ้ารอนะคะ อาจจะไม่ได้พูดหรือไม่ได้แสดงออกหรืออะไรก็ตามเนาะนะคะ แต่มันมีความกังวลอยู่ตรงนั้นอยู่นะนะคะ จะมีการเคลื่อนไหว take action จากเขาอย่างแน่นอนนะนะคะ ได้คุยกันได้ได้มาเจอกันอืมมีการตามหา มีการมาเจอกัน มาการมีการพูดคุยกันเกิดขึ้นนะคะ มีการเดินหน้าสำหรับเขาอ่ะ มีการเคลื่อนไหวไปข้างหน้าสำหรับเขาอ่ะนะนะคะ เหมือนมาตามคำเรียกร้อง ตามคำอธิษฐาน ตามเสียงหัวใจ คือแบบตอนเนี้ย เหมือนพลังงานไปสิง คุณไปสิงอยู่ในหัวเขาแล้วอะ พลังงานเดวิลขึ้นมาเหมือน เหมือนมันดึงดูดนะคะ เหมือนดึงดูด เหมือนแบบปรารถนา เหมือนต้องการเกิดขึ้นเนาะ มาดูกันนะคะ สรุป จะได้กลับมารักกันไหมหรอ ฟ้ามองว่า ตอนเนี้ยเหมือนเขากำลังเคลียร์อยู่นะนะคะ บางคนจะได้คุยกันนะ อาจจะคุยกันแต่ก็ยังรออยู่ อืม เพราะว่าเขายังมีภาระที่เขาต้องจัดการอยู่ เขาถึงบอกว่าให้รอ ให้รอ ให้รอ ให้คุณเข้าใจหน่อย อย่าเพิ่งไปเร่งรัดนะคะ ให้เข้าใจเขาด้วยในตรงนี้ด้วยนะ อืม ฟ้ามองว่าเขาน่าจะจัดการเรื่องการงานของเขามากๆเลยตอนเนี้ย อืม คิดถึงด้วยนะ คิดถึงคุณด้วยนะคะ สรุปให้หน่อยสำหรับแรนดอมนี้ค่ะ คนราศีกุมนะ อ่า ก็กุมมิถุนตุล มาครบเนาะนะคะ มาครบทุกธาตุ เป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือเปล่านะคะ เป็นคนที่ อ่า อาจจะบ้าๆบอๆหน่อยเนาะนะคะ ไปๆมาๆหายๆ เป็นคนที่แบบไม่ชอบการควบคุม ชอบอิสระ แต่ว่าตัวเขานั้นก็ชอบทำอะไรเสี่ยงๆอ่ะ เออ อืม แปลกๆอยู่นะคะ <chuckles> แต่เขาจิตใจมั่นคงนะ อ่า แล้วก็อาจจะทำเกี่ยวกับอสังหา ทหารตำรวจข้าราชการระดับสูงเนาะนะคะ เกี่ยวกับเครื่องยนต์การบิน การคมนาคม การขนส่งระหว่างประเทศเนาะ อืม การวิศวกร นักออกแบบ นักพัฒนานะคะ นักจินตนาการ นักเขียน นักศิลปะ นัก อ่า ออกแบบอะไรพวกนั้นน่ะนะ แพทย์หมอพยาบาลนะคะ เกี่ยวกับความเป็นความตายก็ได้เนาะ หรือนักธุรกิจส่วนตัวนะคะ อืม ขอดูหน่อย สรุปให้หน่อยค่ะ สำหรับ แรนดอม นี้นะคะ The Hierophant การตกลง การพูดคุย การคอมมิตเมนต์ แปดเหรียญ เอ้ย แปดถ้วย ราชินีถือไม้เท้า เก้าดาบ ห้าดาบ คุณยังมีอิทธิพลต่อใจเขามากๆนะ แม้ว่าจะห่างกันไปแล้วนะคะ ไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้เลย ทะเลาะกับตัวเองหนักมากตอนนี้นะคะ Wheel of Fortune รอเวลาที่ใช่ รอเวลาที่จักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พรหมลิขิตนำพา อืม การเคลื่อนไหวอย่างแน่นอนนะ Knight of Swords เอ่อ Knight of Wands ขึ้นมาสองใบแล้วนะคะ แค่รอเวลาที่จะเคลื่อนไหวแค่นั้นเอง รอเวลาที่จะ take action แค่นั้นเองนะ นะคะ มีความคิดถึงอยู่แล้วนะ Victory ชัยชนะ อืม อ่ะ The Empress นะคะ ยังไงก็คุณก็คือ The Empress เนาะ คนที่ถูกรักถูกให้เกียรติฟ้ามองว่ามันมีโอกาสมากๆที่จะกลับมา commitment การคืนดีของคนที่ห่างออกไปเนาะ แม้ว่าจะห่างกันนะ ฟ้ามองว่ามันยังมีผลต่อใจ ยัง ยังมีอิทธิพลต่อใจ ยังมีแรงดึงดูดนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเสน่ห์มากๆด้วยนะคะ มีคนเข้าหาเยอะอะไรอย่างนั้นน่ะ อืม รอการคืนดีกันมากๆนะ ไพ่ใบนี้นะคะ Wheel of Fortune ใบนี้คือการแบบ กลับมาอยู่ในอ้อมกอด อะไรที่ไม่ใช่จะออกไปเห็นไหม เนี่ย แล้วก็กลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ อะไรที่ไม่ใช่อ่ะ จะหลุดออกไปเนาะนะคะ ฟ้ามองว่ามีโอกาสที่จะชัยชนะเป็นของคุณนะ คุณคือ The Empress นะคะ ไงก็มีโอกาสที่จะได้กลับมา เพราะว่ามัน worth waiting for this could be the one อยู่แล้วเนาะนะคะ เพียงแค่คุณรับได้ ให้อภัยได้ รับได้ keep an open mind เปิดใจยอมรับได้ เปิดใจที่จะเข้าใจ ในคู่ของคุณอะไรอย่างนั้นน่ะนะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ใช่แล้วนะคะ อืม Wheel of Fortune ขึ้นมาสองใบเนี่ย มันเป็นโชคชะตาของพวกคุณนะ นะ ให้เขาได้เป็นฝ่ายที่พยายาม ได้ take action ได้รู้ใจตัวเอง ได้ ได้เป็นฝ่ายพยายามที่จะให้คุณกลับมารักตัวเองนะ เป็น The Empress เป็นพื้นที่ เป็นความสุขให้กับตัวเอง เป็นคนที่เลอค่า เป็นคนที่ส่งผล มันจะส่งผลต่อใจของเขาเองนะ แล้วโชคชะตาก็อยากให้เขาเป็นฝ่ายที่จะ อ่า สลายอีโก้ตัวเอง หรือเป็นคนที่จะพยายามเพื่อปกป้องคนรัก เพื่อที่จะ อืม ได้สิ่งที่ดีอะ <laughs> นะ เขาต้องพยายาม เออ อุ๊ย พูดจาก็ ก็ไม่รู้สินะ ก็สิ่งที่ดีที่สุดแหละ The Empress คุณคือสิ่งที่มีค่าที่สุด perfect ที่สุดนะคะ ดีที่สุดแล้ว สิ่งที่ดีที่สุดเลยนะ ไพ่ที่ดีที่สุดนะคะ Empress นะ แล้วเขาต้องเป็นฝ่ายที่ต้องพยายามนะคะ มันจะมีการเคลื่อนไหวจากเขาอย่างแน่นอนเนาะนะคะ ก็จะประมาณนั้นน่ะ คนวันศุกร์ก็มานะ คนวันศุกร์ คนที่มีอำนาจควบคุม ดูแลองค์กรใหญ่ๆ หรือเจ้าของสวนอะไรอย่างนั้นนะคะ มีที่ทางมีมรดกเยอะๆ อะไรอย่างนั้น <laughs> บางคนนะ คุณหรือเขาก็ได้นะคะ โอเคเนาะ ก็จะประมาณนั้นนะ ให้เวลานะคะ อดทนรอจักรวาลทำงานอยู่เนาะ ให้คุณเข้าใจอะไรมากๆนะคะ มันคุ้มค่ากับการรอคอยอย่างแน่นอนนะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในความรัก แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ